วันนี้มาเล่าประวัตินะครับความเป็นมาของตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับเป็น EP ที่3นะครับที่หลายคนอยากจะรู้เรื่องของตัวเลขนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องของ EP ที่3ในเรื่องของตัวเลข3กับเลข7ทำไมเลขคู่นี้อาจารย์จึงให้ค่าน้อยมากในการที่ใช้ในเบอร์โทรศัพท์นะครับหลายคนที่ใช้ในเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือที่มีคู่นี้ติดกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถยนต์ก็ดีนะครับหรืออื่นๆนะครับที่อยู่ติดกันนะฮะถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนั่นคือเลข3กับเลข7ครับวันนี้มาคุยเรื่องประวัติความเป็นมาครูบาอาจารย์ท่านร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเรื่องเล่านะครับให้พวกเราจำง่ายและให้ความเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนะครับที่มาที่ไปเราจะได้วิเคราะห์ออกมาฉะนั้นนักจัดเบอร์ขายหรือท่านที่เรียนรู้ใหม่ๆในเรื่องของการที่จะขายเบอร์โทรศัพท์ควรต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องของตัวเลขนี้ด้วยครับว่าประวัติความเป็นมาอย่างไรมาพูดถึงเรื่องเลข37ครับเลข7นะครับยุคนั้นกลายเป็นตัวเองนะครับคือเป็นงูนะครับเป็นงูนะฮะส่วนเลข3นั้นก็จะเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนี่แหละครับนะฮะเลข3เป็นคนฉะนั้นจึงหมายความว่า เป็นหมองูนะครับเป็นหมองูหมองูคนนี้นะครับก็จะเที่ยวเป็น ของอินเดียนะฮะประเทศอินเดียก็จะจับงูไปหาจับงูมาแล้วก็ใส่ตะข้องใส่ตะกร้าใส่อะไรที่มันเป็นภาชนะนะครับจากนั้นก็เดินทางไปต่างเมืองเอางูไปแสดงโชว์ในการเป่าปี่นะครับเป่าปี่แล้วก็งูหัวงูโผล่มาแล้วก็มีคนมาให้สตังค์มั่งอะไรมั่งเอางูมาแสดงกลมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ครับเป็นคนที่นักอะไรแสดงกลอะไรต่างๆนะฮะงูจะออกมาแล้วเอาขังไว้ในกล่องในลังอย่างนั้นนะครับเป็นต้นนี่คือความหมายของเลข7เลข7ก็คือ เป็นแทนค่าของงูนะครับฉะนั้นเมื่อเลข7เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอิสระ นะครับแต่พอมาเจอเลข3ปุ๊บกลายเป็นอะไรเกิดขึ้นครับพอมาเจอเลข3ทีไรก็ต้องมีความเรียกว่า เหน็ดเหนื่อยหรือถูกกักขังนะครับหรืออีกอันนึงเขาเรียกว่าระหกระเหินฉะนั้นมาใช้ในเบอร์โทรศัพท์จึงหมายความว่าใครที่มีเลขนี้อยู่นะครับงูเนี่ยเวลามันจะต้องเลื้อยออกใช่ไหมครับแต่ในสุดต้องไปขดและขังอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในกล่องเล็กๆทำให้ปวดกระดูกฉะนั้นใครมีเลข3773จะมักจะมีเรื่องกระดูกเข้ามาเกี่ยวข้องปวดกระดูกแล้วก็ผิวเนี่ยจะลอกง่ายหรือผิวร้อนหรือว่าผิวเนี่ยจะแตกสะเก็ดง่ายนะครับใช้ก็จะมีเปลี่ยนเรื่องของผิวหนังเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องความร้อนร้อนในบ่อยที่สุดและที่สำคัญที่สุด ระหกระเหินคำว่าระหกระเหินมักจะเป็นคนที่ต้องหากินถิ่นเกิดไม่ได้ต้องไปที่นู่นที่นี่แดนไกลจากไกลบ้านหรือตื่นเช้ามาต้องนั่งรถไปทำงานไกลกว่าจะกลับมาบ้านอย่างนี้ฮะนั่งรถไป10กิโล20กิโลกว่าจะกลับมาบ้านอย่างนี้เขาเรียกว่าหกระเหินหรือห่างเหินจากครอบครัวอยู่เรื่อยๆนะครับนี่คือความหมายของเลข3773และไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับได้เงินก็ได้เงินจากเบี้ยเล็กๆจากที่คนเราดูแสดงกลนะฮะหรือเอางูออกมาโชว์หรือเป่าปี่ก็จะมีให้เศษสตังค์มาให้เรานะครับจะได้เงินน้อยมากฉะนั้นกว่าจะได้เงินมาแสนลำบากนี่คือความหมายของตัวเลข 37 และ 73 ครับทุกคนครับเอาแล้วนะครับฉะนั้นถ้าใช้ในเบอร์โทรศัพท์หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงอุปสรรคมั่งแล้วมีปัญหาเรื่องกระดูกขาระวังเรื่องขาหักด้วยนะครับขาหักมีปัญหาระบบขากระดูกนี่แหละครับโดยเฉพาะขาก็คือการเดินทางไงครับทำให้เหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้คนที่เป็นหมองูก็กว่าจะได้ไอ้งูที่อยู่ในกล้องก็เหนื่อยพอๆกันเลยนะครับต่างคนต่างไม่มีอิสระขาดอันใดอันหนึ่งก็ไม่ได้เพราะขาดปุ๊บมีปัญหาทันทีฉะนั้นจึงว่าพอรวมกันกับว่าได้ไหมแต่ไม่ได้เงินน้อยทุกคนครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์อย่าลืมนะครับ ช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้ผมมีช่วงไลฟ์สดกดถามในเรื่องของดูดวงอาชีพนะครับดูดวงอาชีพแล้วก็ วิเคราะห์เรื่องเบอร์โทรศัพท์และฮวงจุ้ยด้วยนะครับอย่างไรทักและพูดคุยกันวันนี้ไปแล้วครับจากกับผมอาจารย์โรจน์พารวยสวัสดีครับ